สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ ในวันนี้พลตรีนเรศ ฐากูลโกรา และดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ ขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ กับหนังสือให้ความสุขตามหาเรา ซึ่งเป็นหนังสือที่ท่านพลเอกทรงวิทย์หนุ่มภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้แนะนำให้กับกำลังพลกองบัญชาการกองทัพไทยได้ลองอ่านกันนะคะ ซึ่งในวันนี้เราทั้งสองคนก็จะนำความรู้ที่ได้จากหนังสือเล่มนี้มาเล่าสู่ให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันเช่นกันค่ะ
สิ่งที่เราจะเล่าไม่ใช่แค่ความรู้ เป็นแง่คิดมุมมอง แล้วก็ประสบการณ์ที่เราสัมผัสได้ที่เอาไปปรับใช้ได้ด้วย จากหนังสือเล่มนี้
เรียกว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่จะมาแบ่งปันกันนะคะ
ใช่ ใช่
ถ่ายทอดผ่านนักเขียนนะคะ ก็คือคุณหนุ่มเมืองจันทร์
ที่มาของหนังสือให้ความสุขตามหาเราเนี่ย แนวความคิดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการที่หนุ่มเมืองจันทร์คนเขียนเนี่ยนะครับ ได้พบกับลุงดำน้ำหยด ซึ่งสร้างโรงแรมที่เกาะแห่งหนึ่งในจังหวัดตราดก็คือเกาะช้างนั่นเองครับ แล้วก็อยากให้โรงแรมนี้เต็มไปด้วยผีเสื้อ ลุงดำไม่รู้วิธีเพาะผีเสื้อ แต่ประสบการณ์ของเขาจากการที่เคยทำการเกษตรมาเนี่ย เขารู้ว่าผีเสื้อชอบต้นเข็ม เขาก็ใช้วิธีปลูกต้นเข็มขึ้นมารอบๆโรงแรม เมื่อต้นเข็มออกดอกไม่นานผีเสื้อก็โบยบินออกมาจากป่ามาหาต้นเข็ม โดยที่เขาไม่ต้องเพาะผีเสื้อ แค่สร้างสภาพแวดล้อม ให้เหมาะสมกับสิ่งที่ผีเสื้อต้องต้องการ ผีเสื้อก็ออกจากป่ามาหาบ้าน มาหาสิ่งที่มาหาโรงแรมที่เขาอยู่ เพื่อจะบอกว่าสุดท้ายเนี่ย แค่เราสภาพเราสร้างสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับความสุข แล้วความสุขจะออกมาหาเราเอง อันนี้คือหลักคิดเบื้องต้นของหนังสือเล่มนี้นะครับ
ใช่ค่ะ อย่างที่เราเคยพูดคุยกันไปก่อนหน้านี้เรื่องของลุงดำน้ำหยดนะคะ
อ่าใช่ครับ
ก็สรุปให้ฟังสั้นๆแล้วกันก็คือว่าเหมือนกับเป็นตัวอย่างของหนังสือเล่มนี้เลยว่าให้ความสุขตามหาเราคืออยากได้ผีเสื้อ ก็ปลูกดอกเข็มให้ผีเสื้อบินมาหาเรานั่นเองค่ะสำหรับ
ใช่ อยากได้ความสุขก็ให้ความสุข
ตามหาเรา
ตามหาเราโดยเราสร้างสภาสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม
ค่ะ และสำหรับในวันนี้ค่ะ อาจารย์มีเรื่องบทไหนที่จะมาเล่าสู่ให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังคะ
ครั้งที่แล้วเราได้เล่าไปประมาณสักสองบท ในในบทที่สามเนี่ยชื่อชื่อตอนก็คือตอนชนะใจตนเอง ตอนนี้จะเล่าถึงผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งเคยเล่าให้หนุ่มเมืองจันทร์ฟังเอาไว้ว่า ตอนที่เขาทำธุรกิจเจ๊งเนี่ย เป็นหนี้สินมากมายต้องขายบ้านขายรถ เรียกว่าใกล้จะล้มละลาย แต่มันจะมีประโยคหนึ่งที่เขา ใช้เพื่อปลอบใจตัวเองคือ อย่าลืมว่าตอนเกิดมา ทุกคนไม่มีอะไรตัวมาเลย ถ้าวันนี้เหลือแค่กางเกงในตัวเดียว ก็ถือว่ากำไรแล้ว
อืม
อ่ะน้องทัศน์ฟังมุมมองแบบนี้แล้วคิดเห็นยังไงบ้าง
ก็เป็นความคิดในแง่บวก
ใช่
ซึ่งซึ่งมันก็จริงนะคะคือว่าเกิดมาก็ไม่มีอะไรสักชิ้นหนึ่งการที่มีผ้าชิ้นน้อยๆอยู่ก็ถือว่าเป็นกำไรขึ้นมาหนึ่งชิ้นแล้ว
ใช่
มันก็อาจจะทำให้คนที่คิดแบบเนี้ยมีพลังขึ้นมามากขึ้นว่าอย่างน้อยก็ไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกซะทีเดียว
ใช่
ค่ะ
เพราะเพราะได้มากคนเราอะครับ คือแง่แง่คิดของนักธุรกิจที่น่าสนใจตรงที่ว่า เขาอาจจะเคยมีนับสิบล้านร้อยล้านพันล้าน แต่ประเด็นคือ ตอนนี้สิ่งที่เคยมีนั้นมันหายไปหมด แต่ในความหายไปหมดอ่ะ มันก็ยังมีสิ่งที่เหลืออยู่ ก็อาจจะเหลือบ้าน
ค่ะ
เหลือรถ
อืม
เหลือญาติพี่น้อง เหลือลูกเหลือเมีย
คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าบางคนนะคะสิ่งที่บางคนรู้สึกว่าเหลือน้อยเหลือเกินแต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่มากสำหรับครอบครัวอื่นหรือใครคนอื่นก็ได้
ใช่ ผมผมมีประสบการณ์เนาะจากการอ่านหนังสือบ้าง จากการได้ยินได้ฟังมาบ้างเขาบอกว่าเปรียบเทียบคนสองคน อันนี้ไม่อยู่หนังสือนะครับ แต่เป็นแค่ประสบการณ์ที่ผมนึกขึ้นมาได้ว่าเออพอได้อ่านเรื่องนี้แล้วแล้วก็นึกถึงเหตุการณ์ที่เราเคยได้ฟังมา ก็คือมีผู้ชายสองคน คนหนึ่งอ่ะทั้งคู่เนี่ยอยู่ในคุกเหมือนกัน แต่คนหนึ่งเนี่ยมองไปข้างบนบนบนฟ้ามองเห็นดวงดาว แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยมองไปข้างล่าง เห็นแต่ความทุกข์ระทม คนที่มองไปดวงดาวเขาคิดถึงจินตนาการอนาคตว่าเขาจะต้องออกไปแล้วอะไรบ้างคือสิ่งที่เขาต้องทำต้องเปลี่ยนแปลงต้องพัฒนาตัวเอง แต่ขณะที่อีกคนหนึ่งคิดแต่ในใจว่าทำไมฉันต้องมาอยู่ในความทุกข์ยากแบบนี้ทำไมฉันช่างโชคร้ายแบบนี้ คิดดูว่าคนหนึ่งกำลังคิดถึงแง่มุมที่ดีในอนาคตที่กำลังเกิดขึ้นกับอีกคนหนึ่งกำลังกดดันตัวเอง บั่นทอนตัวเอง หรือก็ว่าใส่ร้ายตัวเอง ให้ซ้ำเติมตัวเองอยู่ในใจสองคนเนี้ยแค่ระดับความคิด เราจะรู้สึกยังไงกับสองคนนี้
ก็สรุปง่ายๆก็คือว่าขอให้เรามีความคิดที่บวก
ใช่
นั่นเองนะคะไม่มีความหวังแต่ก็จุดประกายความหวังได้ด้วยตัวเองด้วยความคิดของตัวเอง
เคยเคยเจอสภาวะที่รู้สึกเออเรารู้สึกทุกข์กดดัน เคยคิดเปรียบเทียบเทียบเคียงลักษณะคล้ายแบบนี้ไหมครับ
ก็เคยนะคะแต่ว่าเราไม่ไม่ไม่ถึงขนาดที่จะทุกข์ขนาดนั้นไม่คือความทุกข์กับความสุขของแต่ละคนเนี่ย
ใช่
มันไม่เหมือนกัน
ใช่
เราคิดว่าเรามีความสุขแล้วหรือว่าบางทีเราคิดว่าเรามีความทุกข์แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดบางคนเขาอยู่ในสถานการณ์แบบเราความคิดเขาต่างจากเราเขาก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ทุกข์เหมือนเราก็ได้
ใช่
อย่างเงี้ยค่ะ
มันมีหลายหลายมุมมอง มีมีคำหนึ่งที่เทียบเคียงกับเรื่องนี้ได้เหมือนกันคือเขาบอกว่า ถ้าเรามองต่ำเราจะเหลือ แต่ถ้าเรามองเหนือเราจะขาด เคยได้ยินไหมครับ
อ่าแล้วมันหมายความว่ายังไงคะขาดนี่เหมือนกับว่าไม่ดีแล้วมันดียังไงคะ
ถ้าถ้ามองต่ำมันเชิงเปรียบเทียบ เปรียบเทียบว่าเออถ้าเรามองเราอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เรามองคนที่ต่ำกว่าเรา เราจะเหลือเพราะคนที่อยู่ต่ำกว่าเราเขายังขาดที่เราสิ่งที่เรามีเขาไม่มีอยู่เยอะแยะมากมายเลย
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเรามองเหนือคือมอง ขึ้นไปสูงกว่า หาคนที่ มีเยอะๆกว่าเรา มองขึ้นไปข้างบน เราจะรู้สึกว่าเราขาด อันนั้นก็เราก็ยังไม่มี อันนั้นเราก็ยังไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้สบายใจ ก็มองต่ำไว้
อืม
อย่างน้อย เออ เอ้ย โอ้โห เราก็ยังเหลือ เรายังมีมากกว่าคน
ค่ะ
เออมันมันเคยมี คนไทยได้หลายคนที่บอกว่า เอ้ย ประเทศไทยไม่น่าอยู่ หรือว่าทำไมประชากรคนไทยยากจนมากๆ แต่ผมอยากจะเปรียบเทียบให้ฟังว่า ในความยากจนมากๆของประชากรไทย ไม่มีใครขาดแคลนอาหาร ในขณะที่คนทั้งโลก นับร้อยล้านคน ไม่มีอาหาร จะรับประทาน
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าเราเข้าใจในมุมนี้เห็นทั้งบริบทนี้แล้วเราก็เหมือนกับมองไปที่เออที่ที่มันมองไปที่ต่ำยังมีคนมากมายที่ขาดแคลน เราก็ไม่ต้องเรียกร้องมาก เราแค่ทำเออแล้วแล้วเราจะทำชีวิตเราให้ดีขึ้นยังไง ซึ่ง ชีวิตที่จะดียังไงนี้อยู่ในบทนี้ด้วยกัน แต่เป็นตอนที่สองครับ
ค่ะว่ายังไงคะ
เป็นเป็นเรื่องเล่าของ นักธุรกิจคนหนึ่งเหมือนกัน บริหารธุรกิจผิดพลาด และก็พลาดมากจน ต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดอิสรภาพ
ก็คือถูกขังนั่นเอง
คิดถึง ใช่
ใช่ไหมคะติดคุก
คือหนุ่มเมืองจันทร์ผมชอบตรงที่ว่า เอ๊ะเขาชอบเขาใช้ภาษาดี เขาไม่ได้บอกว่าติดคุกนะ แต่เขาใช้ว่า
แต่มันก็คือติดคุกแหละ
ต้องเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดอิสรภาพ
จำกัด อิสรภาพอืมก็ให้เราคิดเอาเองนะ
โอ้โหภาษาเขา ภาษาเขาน่ารัก
ค่ะ
ประเด็นคือ ถ้าเขาไปอยู่ในคุก ถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกไงครับ
เราก็จะอึดอัดอะ
ทุกข์ทรมาน
ใช่ค่ะ
แต่หนุ่มคนนี้ครับ นักธุรกิจคนนี้ มีวิธีคิดมีมุมมองที่แตกต่าง แล้วเขาก็เขียนจดหมายเอาไว้ ในจดหมายที่เขาเขียนออกมาเนี่ย เขาบอกว่า เขาถูกจำกัดอิสรภาพทางแค่ร่างกาย แต่เขาไม่ถูกจำกัดอิสรภาพทางความคิด แล้วเขาก็เปรียบเทียบว่าจริงๆตรงเนี้ย เขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นคุก แต่เขาคิดว่ามันเหมือนเป็นวัด
อืม
ได้กินอาหารวันละแค่สองมื้อ อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่เขาเขาพูดมาแบบนี้ว่าเขาแล้วก็ได้กินอาหารวันละสองมื้อ
ค่ะ
แล้วก็ ทุกวันพระ จะได้กินมังสวิรัติ
<chuckles>
ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมันจริงหรือไม่จริง
เออ
มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคำว่ามังสวิรัติมันแปลว่ามันอาจจะมีแต่ผัก
อ๋อ
เนื้ออาจจะมีส่วนน้อยหรือเปล่า
ค่ะ
ทีนี้ พอเขาเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเนี่ย
ถือศีลแปดด้วยไหมนอนพื้น อะไรอย่างนี้อ่าใช่ใช่
เป็นไปได้เป็นไปได้ เขาก็เลยใช้วิธีการอ่ะ ทำอะไรไม่ได้ แล้วเวลาว่างระหว่างวันนะครับ เขาจะเดินออกกำลังกาย แบบจงกรม
จงกรมอืม
อืม เหมือนรู้ลมหายใจ
ค่ะ
คือทำเหมือนวัดจริงๆ
ค่ะ
ออกกำลัง อ่ะ มีเวลาว่างที่ไม่ต้องทำภารกิจอื่นที่เขาถูกกำกำกับไว้เนี่ย เขาก็ออกกำลังกายเดินจงกรม เขาบอกว่าวันหนึ่งเขาเดินได้สูงสุดประมาณสิบสี่กิโลเมตร
อื้อฮือ
ก็คือเดินไปเดินมาในพื้นที่นั่นแหละ
ในพื้นที่นั้น
ใช่ ในพื้นที่ก็คงก็คงจะมีพื้นที่อยู่พอสมควร
อืม ถ้าอย่างงั้นแสดงว่าเขาน่าจะถูกปล่อยออกมาจากห้องขัง แต่ว่ามาเดินในบริเวณทัณฑสถานหรือเปล่าคะ
อ่าอ่าใช่ ใช่ ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้น
ถ้าอย่างงั้นน่าจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ น้ำหนักเขาลดจากแปดสิบกิโลกรัมเหลือเจ็ดสิบกิโลกรัม
ค่ะ
พุงหายโดยไม่ต้องแกว่งแขน
ค่ะ
หรือไม่ต้องออกกำลังกายด้วยวิธีอื่น
เดิน สิบสี่ กิโลก็ออกกำลังกายแล้วค่ะ
ใช่ นอกจากนั้นโรคที่เคยเป็นไม่ว่าจะเป็นเกาต์เบาหวานไขมันในเส้นเลือดที่ผ่านมาเขาต้องกินยาตลอด
ค่ะ หาย
หายหมด
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกินแล้วสุขภาพเขาดีขึ้นเขาเปรียบเทียบว่าสุขภาพเขาตอนนี้ เทียบเคียงได้ประมาณบัวขาวบัญชาเมฆ
อื้อฮือ ฮึกเหิมขนาดนั้นเลย
ดูดูว่ามันแข็งแรงขนาดไหน
ค่ะ
มากไปกว่านั้นคือเขามีครอบครัวครับ เมียลูก ต้องอยู่ภายนอกเพียงลำพัง
อืม
มุมมองที่เขามองคือ มันเป็นโอกาสที่เขาได้พิสูจน์ว่า เมื่อเขาไม่อยู่ ภรรยาและลูกสามารถดูแลตัวเองได้
อือฮึ
ดูมุมมองแบบนี้สิครับ
ค่ะ เขาก็จะรู้สึก หายห่วง
ใช่
ใช่ไหมคะ
ถ้าเขาคิดว่าโอ้โหถ้าฉันต้องไปเข้าไปอยู่ในในที่จองจำแบบนี้แล้วเมียจะอยู่ยังไงแล้วลูกจะยังไงคิดเครียดทุกวันทุกวันทุกวันโอ้โหผมผมเชื่อว่าถ้าถ้าคิดในมุมเนี้ย เขาน่าจะ มีโอกาสเสียชีวิตหรือเจ็บป่วยในเรือนจำสูงแต่กลายเป็นว่าออกจากเรือนจำเขาเขามีสุขภาพแข็งแรงขึ้น
ใช่ค่ะ
โรคที่เคยเจ็บป่วยทั้งหลายหายไปเกือบหมด แล้วที่สำคัญคือเขาบอกว่าเขาได้พิสูจน์ว่าเออเขาสามารถ ถ้าวันหนึ่งเขาไม่มีเขาเนี่ย เขามั่นใจแล้วว่าทั้งภรรยาและลูกเขา
ก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้
ใช่
อืม ชีวิตเขาก็จะเบาขึ้น
จากสถานการณ์จริง
ทีนี้แสดงว่าเขาก็อยู่ในที่ที่จำกัดอิสรภาพได้ไม่นาน ปัจจุบันก็ออกมาแล้วเปล่าคะ
อ่าออกมาแล้วใช่ครับแต่แต่ในช่วงเวลาที่อยู่มันก็ใช้เวลาหลายปี
ค่ะ อ๋อ หลายปี
ในในหลายปีเนี่ยโอ้โหเนาะ
อืม
โรคหายทุกโรค
ค่ะ
สุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ไม่เจ็บป่วยทุกข์ทรมานโดยเฉพาะความทุกข์ใจเพราะความทุกข์ใจมันมันอยู่ที่การการวางใจของเรา
ค่ะ
และโดยเฉพาะผมเข้าใจว่าในในคนที่มีมีครอบครัว ก็น่าจะห่วงลูกห่วงภรรยาไอ้นี่น่าจะเป็นความทุกข์ที่ที่มัน มันรุมเร้าสาหัสที่สุดแต่กลายเป็นว่าเขาบอกว่าเออ
ค่ะ
เขาก็ได้พิสูจน์ให้กำลังใจเมียและลูกเอาชีวิตผ่านสถานการณ์ช่วงนั้นมาได้
เรื่องเนี้ยทำให้ได้แง่คิดอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
สิ่งที่เขาทำอะค่ะ มันคือการปฏิบัติธรรม
ใช่
ถือศีลแปดเลยค่ะ
ใช่
แถมยังเดินจงกรมด้วย
ใช่
อันเนี้ยคืออานิสงส์ที่เขาปฏิบัติธรรมแล้วทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น
ใช่
มันมันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งแต่เราตั้งแต่ตั้งแต่อาจารย์พูดว่าเขาเดินจงกรมเนี่ยรู้เลยว่าชีวิตเขาจะดีขึ้นแน่เลยเพราะว่าเขาเขาไม่ได้มีความคิดที่ทุกข์แต่เขาปรับความทุกข์เนี่ยมาทำจิตใจให้ดีขึ้นโดยการที่ใช้ธรรมะในการกล่อมเกลาชีวิตแล้วมันก็ทำให้ชีวิตเขาว่าดีขึ้น
อืม ใช่ ใช่เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตที่เกิดขึ้นนั้นเป็นโอกาส
อืม เป็นโอกาส
ในการพัฒนาตัวเอง
ซึ่งน้อยคนที่จะคิดได้อย่างนี้น้อยคนที่จะคิดถึงการเอาแสดงว่าในก่อนที่เขาจะเข้าไปอยู่ในพื้นที่เนี้ยเขาอ่ะก็มีพื้นฐานในการที่จะปฏิบัติธรรมอยู่แล้วไม่ไม่งั้นคงไม่สามารถที่จะน่ะเขาน่าจะทำเป็นนิสัยของเขาอยู่แล้วด้วยแหละค่ะ
มันมันแล้วแต่คือที่ผมเลือกเรื่องนี้มาคุยกับท่านผู้ฟังในในในช่วงเวลานี้ คือเพื่อจะบอกว่าในยุคปัจจุบันมันมีปัญหาที่รุมเร้าผมก็เชื่อว่าทุกคนมีมีมีทุกข์หรือมีความไม่สบายใจอะไรบางอย่างแค่นี้จากเรื่องนี้มันทำให้เราได้มุมมองว่าจริงๆอ่ะมีมีคนพูดกับผมครับประโยคหนึ่งซึ่งน่าสนใจว่าจริงๆอ่ะปัญหาน่ะมันไม่หนักหรอกแต่วิธีมองวิธีรับมือกับปัญหาต่างหากที่มันหนัก
ค่ะ
หรือที่มันทำให้เราทุกข์
มันก็ที่เขาบอกว่าหนักใจแต่ละเราไม่ทำให้ใจหนักใจเราก็จะเบาก็จะไม่หนักอืม
ใช่ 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 ในในมุมมองเรื่องนี้เพื่อจะบอกว่าทุกปัญหาหรือว่าทุกๆอะไรก็ตามที่เราคิดว่าเป็นปัญหาจริงๆมันไม่ใช่ปัญหามันอยู่ที่มุมมองหรือการให้ให้ความหมายกับเราในเรื่องนั้นต่างหากที่มันทำให้เราทุกข์
ค่ะ
ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งหาข้อดีหรือหาวิธีการที่มันจะเป็นประโยชน์กับเราในในภาวะวิกฤตนั้นเราก็จะผ่านเรื่องนั้นไปได้โดยง่ายนะครับอันนี้คือคือเรื่องที่หนึ่ง
ค่ะและนั่นก็เป็นข้อคิดจากเรื่องชนะใจตัวเองหรือเปล่าคะที่จบไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วสำหรับเรื่องต่อไปค่ะ
เรื่องนี้ก็จะมีความสัมพันธ์กับเรื่องที่หนึ่งชื่อตอนนี้ชื่อชื่อตอนว่าปัญหาแล้วก็ทางออกอันนี้จะเหตุการณ์นี้หนุ่มเมืองจันทร์เล่าถึงนายกรัฐมนตรีไทยยุคหนึ่งไม่ทราบจำชื่อท่านได้ไหมยุคพลเอกชาติชายชุนหวัน
ค่ะ
ทันไหมครับ
ก็ทันค่ะแต่ทันแบบว่าลาง
จำอะไรเกี่ยวกับท่านได้บ้างประโยคสำคัญที่ท่านชอบพูดอยู่เรื่อยๆจำได้ไหมท่านพูดเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ
ๆจำไม่ได้ No problem
ใช่
อันนี้ต้องอ่านหนังสือ
เป็นนายกที่มีเอกลักษณ์
<laughs> นี่ต้องดูหนังสือนะคะแต่จริงๆจำไม่ได้จริง
พลเอกชาติชายเป็นนายกที่ที่มีเอกลักษณ์คือคำที่ติดปากท่าน
ๆค่ะ
เวลานักข่าวไปรุมเร้าปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงท่านบอกโอ้ no problem
อืม
ไม่มีปัญหา
แล้วจริงๆมีไหมคะก็มีแหละแต่ท่านน่าจะมีทางออกหรือเปล่าคะ
มันมันสัมพันธ์กับเรื่องที่เราเล่าไปก่อนหน้านี้
อืมค่ะ
คือเหตุที่ท่านพูดแบบนี้เพราะท่านบอกว่าท่านเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออก
ค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่ามันไม่มันไม่มีปัญหาเพราะท่านเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกเมื่อมีทางออก ปัญหาก็จะหมดไป
อ๋อ ก็คือไม่มีปัญหาตั้งแต่แรกอืมค่ะ
มันก็เลยไม่มีปัญหาเพราะมันมันยังไงก็จะมีทางออกมันมันแก้ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้แบบนี้ใช่ไหมครับ ในขณะที่มีนายกรัฐมนตรีอีกอีกคนหนึ่งแต่ไม่ใช่ของคนไทยเป็นของอังกฤษครับเขาตีความเรื่องปัญหาอีกแบบหนึ่งครับ อามีนักข่าวไปถามนายกรัฐมนตรีอังกฤษท่านนี้นะครับท่านชื่อฮาโรลด์แม็กมิลแลนนะครับ ในยุคนั้นปี สองพันห้าร้อยสิบ มีสงครามระหว่างอิสราเอล กับอียิปต์ซีเรียแล้วก็จอร์แดนเขาหรือที่เราเรียกกันว่าสงครามหกวัน
อืม หกวันจบเหรอคะ
ในขณะที่ ใช่ สงครามที่เกิดขึ้นหกวันแล้วก็จบไป แต่ในขณะที่สงครามกำลังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ผู้สื่อข่าวก็ถามถามท่านว่าท่านเห็นอย่างไรท่านมีความคิดเห็นอย่างไร กับสงครามในครั้งนี้ ท่านยิ้มแล้วก็ตอบทันทีอย่างไม่ลังเลว่า ไม่เห็นมีปัญหาอะไร
<chuckles>
นักข่าวก็จี้ใหญ่เลยเพราะว่าตกใจว่าเป็นนายกเป็นผู้นำ
ใช่ค่ะ คือ คือถ้าไม่มีปัญหาแล้วจะรบกันทำไม
ใช่นักข่าวถามว่าเอ้า
อืม
และตอนนี้ขณะที่กำลังสัมภาษณ์ท่านอยู่เนี่ย มีคนจำนวนมาก ตายไปหลายคนกำลังบาดเจ็บ
อืม
แล้วทำไมท่านจึงตอบว่าไม่มีปัญหา
ค่ะ
นักข่าวถามแบบงง
ทำไมเออ ๆ ค่ะ เราก็งงด้วยเหมือนกัน
ๆใช่เป็นเราเป็นเราเป็นนักข่าวเราก็น่าจะงง
ใช่ค่ะ
แล้วก็บางคนก็น่าจะมีอารมณ์โกรธขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมคนเจ็บคนตาย
ไม่รับผิดชอบเลยอะอืมทำไม
ใช่คุณเป็นผู้นำแล้วคุณบอกไม่มีปัญหาอย่างนี้คุณคิดได้ไงท่านอธิบายช้าๆว่าสำหรับผม
คิดอย่างงี้เออ
ปัญหามันมันคืออะไรบางอย่างที่ต้องมีทางแก้ไขแต่เรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ค่ะ
มันไม่มีทางแก้
อ้าว ก็เลยไม่มีปัญหาก็เลยไม่ใช่ปัญหา
ในเมื่อ ปัญหามันต้องมีทางออก
ค่ะ
แต่เมื่อมันไม่มีทางออกหรือไม่มีทางแก้มันไม่ใช่ปัญหา
มันก็เลยไม่ใช่ปัญหา
ใช่เราเอามาเปรียบเทียบกับชีวิตเราถ้าอย่างอย่างชีวิตถ้าถ้ามุมมองของผมนะมันมีหลายเรื่องในชีวิตเราที่บางทีมันมีเรื่องอะไรที่เราจัดการได้หรือบางเรื่องที่เราจัดการไม่ได้
คือ คือหมายความว่าเรื่องไหนที่จัดการไม่ได้ก็ต้องปลง อย่างเงี้ยเหรอคะ ปล่อยไป
ใช่
อ๋อ
ต้องเรียกว่าปล่อยวางก็คือ
ค่ะ
บางคนเอ่ออย่างอย่างเช่นเจอเหตุการณ์บางเรื่องที่คิดให้นายอ่ะมันก็อยู่นอกอำนาจการควบคุมของเราเช่นบางคนอาจจะคิดว่าเออเมื่อไหร่บ้านเราจะรวยขึ้นเมื่อไหร่เราจะเกิดมาเป็นลูกมหาเศรษฐีเมื่อไหร่เราจะถูกรางวัลที่หนึ่งซึ่งบางบางทีมันในสิ่งที่เราต้องการอ่ะมันไม่ได้อยู่ในความควบคุมของเราเราไม่มีทางจัดการมันได้แต่บางคนปล่อยไม่ได้ก็อยากได้อ่ะ
อืม
อยากได้ก็คิดก็คิดยิ่งคิดก็ยิ่งเครียดเพราะมันไม่มีทางออก
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่ปล่อยเรื่องนี้เราก็จะสารวนคิดอยู่กับเรื่องที่มันไม่มีทางออกที่จะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเพื่อจะให้เราเห็นมุมมองว่าบางเรื่องที่เราไม่มันไม่มีทางออกหรือมันไม่ได้อยู่ในความควบคุมของเราเราก็อย่าไปเสียเวลาคิดมัน
อืม
เอาเวลาที่เราจะไปสารวนเสียเวลากับเรื่องนี้ซึ่งคิดไปก็ไม่มีทางออก
ค่ะ
หรือทำอะไรไม่ได้เนี่ย ไปคิดเรื่องอื่นดีกว่าไหมที่มันจะเกิดประโยชน์หรือทำให้เรามีมุมมองที่มีความสุขขึ้นหรือชีวิตดีขึ้น
ค่ะ
อันนี้คือมุมมองที่หนุ่มเมืองจันทร์ท่านท่านมองในเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับ เราก็อย่าไปเสียเวลาคิดกับมัน
ก็ต้องปล่อยวาง
ใช่มันไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป
ค่ะ
ที่น่าสนใจคือหนุ่มเมืองจันทร์เขาบอกว่า คำว่าปล่อยวางเขาชอบมากนะในบรรดาศัพท์ธรรมะทั้งหลายเนี่ยเขาชอบคำปล่อยวางที่สุดแต่เขาบอกว่า
ค่ะ
เขาอยากให้เราวางก่อนปล่อย
อืม ถ้าปล่อยทันทีเลยอาจจะแตกก็ได้หล่นแตก
ถูก
ต้องค่อยๆ
ก็บอกว่า
slow
ถ้าเกิดมันเป็นหินก้อนหนึ่งที่มันโอ้เราถืออยู่นานมากแล้วมันหนักขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เออ
ถ้าเราปล่อยเลยมันอาจจะทับหัวไม้เท้าไง
อาใช่ค่ะ มันก็คือพอรู้สึกแล้วก็ค่อยผ่อนมือค่อยผ่อนมือแล้วก็ค่อยวางลงเออก็ดีนะคะ
อ่าวางมันลง วางลงก่อนแล้วค่อยปล่อยทั้งหมด
เออต้องวางก่อนแล้วค่อยปล่อย
ในมุมมองผมก็คือผมก็ได้มุมมองว่าเออบางบางครั้ง
ค่ะ
วิธีการมองกับปัญหานั่นแหละ ที่ทำให้เราทุกข์หรือวิธีการรับมือกับปัญหานั่นแหละที่ทำให้เราทุกข์มากกว่าความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นจริงโดยตัวเนื้อแท้ของมันด้วยซ้ำ
ค่ะ จากที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วนะคะสองเรื่องด้วยกันข้อคิดจากหนังสือให้ความสุขตามหาเราเรื่องชนะใจตัวเองแล้วก็ปัญหาและทางออก
ใช่ครับ
เราก็หวังว่าคุณผู้ฟังนะคะจะสามารถใช้ประโยชน์จากข้อคิดของสองเรื่องนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ความสุขเดินมาหาเราค่ะในวันนี้พลตรีนเรศ ฐากูลโกราและดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย